พระราหูย้าย จะเกิดอะไรขึ้นกับ สิบสอง ราศี เตรียมตัวให้พร้อมรับความปัง หลังพระราหูย้าย ส่งผลดีทุกราศี ไปฟังกันเลยค่ะ พระราหูจะเคลื่อนย้ายออกจากราศีพฤษภและราศีพิจิก หลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ดาวพระราหูจะย้ายออกไปสู่ราศีเมษและราศีตุลเป็นระยะเวลา สิบแปด เดือน หรือปีครึ่งเช่นกัน นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสี่ราศีนี้เลยก็ว่าได้ จากข้อมูลของหมอช้างทศพลศรีตุลา ระบุว่า หลังจากพระราหูเคลื่อนย้ายพฤษภชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ปัญหาต่างๆจะออกจากชีวิต การงานจะมีความสดใสก้าวหน้า หลังวันที่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไป จะพบกับทางสว่าง ขณะที่ชาวราศีพิจิก ก็จะได้รับผลดีในเรื่องของคู่ครอง ใครที่มีปัญหาสิ่งไม่ดีจะออกไป ชีวิตจะได้พบเจอคนที่ใช่ เช่นเดียวกับเรื่องการทำงาน จะเป็นราศีที่จะมีการปรับเปลี่ยน มีความก้าวหน้าในเรื่องงานมากขึ้น ส่วนสองราศีที่พระราหูย้ายเข้าคือ ราศีเมษ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม และราศีตุล สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน โดยในส่วนของราหูที่ย้ายเข้าในครั้งนี้ คือราหูเทวีโชค ถือเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะส่งผลดี ไม่ค่อยน่ากังวล สำหรับราศีเมษ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม การย้ายเข้าของพระราหูในอีก สิบแปด เดือนนับจากนี้ ไม่ได้น่ากลัว ในทางตรงกันข้าม อาจส่งผลในทางที่ดี โชคลาภเงินทอง แต่ควรใจเย็นๆ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวกำลังเปลี่ยน โดยเฉพาะในช่วงมีนาคมถึงเมษายน ส่วนราศีตุล สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน เจ้าภาพร่วม ก็จะส่งผลเรื่องดีเช่นกัน คือสังคมใหม่ เปิดโลกทัศน์ เรื่องออนไลน์ต่างประเทศ แต่จะมีเงื่อนไขคือ ลักษณะงานที่อาจจะต้องไปบุกเบิกเริ่มต้นงานใหม่ อาชีพใหม่ หลังจากนั้นจึงจะลงล็อก เกิดความสำเร็จความก้าวหน้า แต่อย่างไรก็ดี ในเรื่องของความรัก ควรระวังอย่าให้มีมือที่สามเกิดขึ้น สำหรับราศีอื่นๆที่จะได้รับผลกระทบจากการย้ายของพระราหูคือ ราศีมังกร สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ จะมีโชคในเรื่องของอสังหา จะขายที่ขายบ้าน มีโอกาสดี แต่แนะนำว่าควรจะมีการปรับปรุงในเรื่องของสภาพแวดล้อม เพื่อเป็นการแก้เคล็ด ไม่ให้วุ่นวาย ต่อเติมซ่อมแซมทาสี จะเหมือนกับช่วยเปลี่ยนกระแสของพระราหู ให้เป็นเรื่องราวที่ดี เป็นโชคเรื่องอสังหานำเงินทองที่ดีมาได้ ราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม เป็นราศีที่ไม่น่ากังวลในการย้ายราศีของพระราหู ส่งผลดีในเรื่องของการงาน การเจรจา โอกาสในเรื่องของความก้าวหน้า จะส่งผลดีกับชาวราศีกุม ให้มีความก้าวหน้า และความสำเร็จในเรื่องงานที่ดีมากๆ ราศีมีน สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายน เป็นราศีที่อาจจะต้องเตือนนิดหน่อย เพราะหลังพระราหูย้าย จะมีปัญหาเรื่องการเงิน เพราะจะมีเกณฑ์เสียเงินเยอะมาก แต่ถ้าวางแผนไว้แล้ว ถ้าเป็นการเสียเงินแบบวางแผนไว้ ไม่น่าเป็นห่วง แต่ถ้ายังไม่ได้คิดอะไรเลย แบบนี้ต้องระวัง แนะนำแก้เคล็ดด้วยการหมั่นทำบุญ ราศีเมถุน สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคม หลังจากพระราหูย้าย จะเป็นราศีที่มีข่าวดีเข้ามา โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ การเปลี่ยนแปลงของพระราหูครั้งนี้ส่งผลดี การงานจะมีความก้าวหน้า จะมีสิ่งที่ได้มาอย่างไม่คาดฝัน ส่งผลดีกับชาวราศีเมถุนอย่างแน่นอน ราศีกรกฎ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม เป็นราศีที่ดาวเสาร์ยังอยู่ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวมาก จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน เช่นจัดองค์กรใหม่ และเปลี่ยนระบบเจ้านายใหม่ ซึ่งเปลี่ยนแล้วดีขึ้น แต่จะยุ่งตอนกำลังเปลี่ยน พ้นจากตรงนั้นไป เชื่อว่าข่าวดีความสำเร็จ รอชาวราศีกรกฎอยู่อย่างแน่นอน ราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ต้องบอกว่ามีข่าวดีเข้ามา คือชื่อเสียงความก้าวหน้าการเป็น ถ้ามองในเชิงการทำงาน ก็คือจะมีโอกาสได้โปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในทางที่ดีขึ้น ใครอยากลงทุนหาหุ้นส่วน หลังจากราหูย้ายแล้วก็จะมีข่าวดีเข้ามา ตอนหลังจาก สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไป งานติดต่อต่างประเทศออนไลน์จะดีมาก งานในเรื่องของทางไกล จะส่งผลให้ราศีสิงห์ปังในชีวิตมากยิ่งขึ้น ราศีกัน สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม หลังจาก สามสิบ มีนาคมไปแล้ว อะไรที่เคยเป็นมารผจญ ศัตรูอุปสรรคทั้งหลายจะแพ้ภัยตัวเองไป ทำให้ชาวราศีกันมีความสำเร็จก้าวหน้า แถมเดือนเมษายนยังมีดวงดาวที่ดีเข้ามา support เพิ่มขึ้น ถือว่าพอราหูย้ายปุ๊บ มีแต่รุ่งและปังมากขึ้นอย่างแน่นอน ราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม หลังจาก สามสิบ มีนาคมไปแล้ว จะส่งผลดีมาก ในเรื่องของการขยับขยายการทำอะไรเพิ่มเติม หลังจากราหูย้ายแล้วจะคึกคักมากขึ้น เพราะเป็นราศีที่จะได้รับโชคจากพระราหูเทวีโชค ในเรื่องของการเจรจาและลงทุน ความก้าวหน้าในเรื่องการทำงาน หลังจาก สามสิบ มีนาคมไป จะได้รับโชคและความก้าวหน้าที่ดี หมู่ขั้นเทพกับห้าความเชื่อพระราหูย้าย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หาคำตอบของความเชื่อได้ที่นี่ และเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด เดือน ถ้าพูดถึงความเชื่อที่เกี่ยวกับดวงชะตา เชื่อว่าหลายคนคงมุ่งไปที่การย้ายพระราหู ที่เกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ ที่พระราหูเปลี่ยนจากราศีพฤษภไปเป็นราศีเมษ นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด เดือน หรือ หนึ่ง ปีครึ่ง ฐานละมู จะพาสายมูเตลูทำความเข้าใจกับห้าความเชื่อ เกี่ยวกับพระราหูย้าย แต่ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ สำหรับปีนี้มีหลายคนที่เริ่มหันมาสนใจการไหว้พระราหูเป็นครั้งแรก เพื่อเสริมดวงชะตาและปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากดวงชะตาชีวิต แต่ก็อาจจะมีหลายคำถามคาใจ เช่น ทำไมต้องไหว้พระราหู พระราหูมีอิทธิพลต่อดวงชะตาหรือไม่ ของที่นำมาไหว้นำมากินต่อได้หรือ มาหาคำตอบของความเชื่อเหล่านี้กันค่ะ หนึ่ง ความเชื่อด้านโหราศาสตร์ ต้องไหว้พระราหู ในทางดาราศาสตร์ ดาวราหูไม่ได้มีตัวตนเหมือนกับดาวอื่นๆ ในระบบสุริยะจักรวาล แต่เป็นจุดตัดขาขึ้นระหว่างดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ถ้าจุดตัดนี้อยู่ในระนาบเดียวกัน ก็จะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา จันทรุปราคา หรือที่มักเรียกกันว่า ราหูอมอาทิตย์ และราหูอมจันทร์ ซึ่งสำหรับคนที่มีความเชื่อเรื่องดวงดาวและโชคชะตานั้น การเตรียมตัวในช่วงดวงดาวย้ายราศีเป็นสิ่งสำคัญ เพราะการเคลื่อนย้ายของราหูจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อดวงชะตา สอง ดาวราหูมีอิทธิพลต่อดวงชะตาราศี ต้องบอกว่าบางตำราอธิบายไว้ว่าพระราหูเป็นเทวดานพเคราะห์ประเภทบาปเคราะห์ ให้ผลในทางลุ่มหลงมัวเมา ฝักใฝ่ในทางด้านมืด เป็นมิตรกับพระเสาร์ เป็นศัตรูกับพระพุธ ในทางโหราศาสตร์ไทย พระราหูถูกแทนด้วยเลขแปด และถูกสร้างขึ้นมาจากหัวผีขโมดสิบสองหัว จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นสิบสอง ว่ากันว่าเป็นเทวดาของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน บ้างว่าพระราหูคือเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและภัยพิบัติ เมื่อดาวราหูโคจรเข้าทับลัคนา ลักวัย อายุจรของใครก็ตาม ชีวิตจะต้องพบกับการเปลี่ยนแปลง สาม มาที่ของไหว้ พระราหูนำมากินได้หรือไม่ หมอช้างเคยอธิบายเอาไว้ว่า เมื่อไหว้พระราหูเสร็จแล้ว ให้กล่าวคาถาลาของไหว้ ในช่วงที่ธูปใกล้หมด โดยเอ่ยบทสวดว่า เสสังมังคลายาจามิ แล้วสามารถนำมารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ ก่อนรับประทานของไหว้ ควรท่องคาถา คะพุทธปันทุวคะ ตามแบบฉบับของวัดศรีสะทอง ต้นตำรับการไหว้พระราหู สี่ พระราหูตามความเชื่อทางโหราศาสตร์ ตามเทวดานพเคราะห์คัมภีร์เฉลิมไตรภพ เล่าไว้ว่าพระราหูเป็นเทวดาลำดับที่แปด เกิดจากการที่พระอิศวรทรงนำหัวผีขโมดสิบสองหัว มาป่นลงเข้าด้วยกัน แล้วปะพรมด้วยน้ำอมฤตจึงบังเกิดเป็นพระราหูขึ้นมา สีกายเป็นทองสำริด วิมานสีนิล ทรงครุฑเป็นพาหนะ แต่บางตำราก็บอกว่ากายของพระราหูนั้นมีสีดำบ้าง มีสีเขียวบ้าง แตกต่างกันออกไป ส่วนอีกหนึ่งตำนานเล่าว่า เมื่อครั้งที่พระนารายณ์ได้ทรงอวตารเป็นเต่า ลงมาทำพิธีกวนเสศียรสมุทร เพื่อทำน้ำอมฤตเพื่อความเป็นอมตะ โดยเหล่าเทวดาต่างก็เข้ามาดื่มกินน้ำอมฤตนี้ ขณะเดียวกันก็เกรงว่าจะมีเหล่าอสูรมาแอบดื่มกิน อาจจะเป็นภัยในภายภาคหน้าได้ เทวดาจึงใช้อุบายหลอกล่อเหล่าอสูร เพื่อไม่ให้อสูรเข้ามากินน้ำอมฤตได้ แต่พระราหูซึ่งเป็นอสูรนั้น ได้ล่วงรู้แผนการจึงแปลงกายเป็นเทวดาปะปนเข้าไป เพื่อจะดื่มน้ำอมฤต ต่อมาพระอาทิตย์และพระจันทร์ได้เห็นเข้า จึงไปฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์ทรงกริ้ว จึงขว้างจักรถูกกายพระราหูขาดเป็นสองท่อน แต่ด้วยอานุภาพของน้ำอมฤตจึงทำให้พระราหูไม่ตาย ท่อนหัวไปอยู่ในอากาศกลายเป็นพระราหู ซึ่งคอยจับกินอมพระอาทิตย์และพระจันทร์ เพื่อแก้แค้นที่เทพทั้งสองนำความไปฟ้องพระนารายณ์ ห้า พระราหูเสริมดวงชะตาไม่ใช่หายนะเสมอไป พระราหูไม่ได้เป็นดวงด้านโชคร้ายอย่างเดียว แต่ยังมีด้านดีด้วย นั่นคือความฉลาดหลักแหลม มีเล่ห์เหลี่ยมมีความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจคน ใจนักเลง มีเพื่อนฝูงมาก รักพวกพ้อง ชอบการสังสรรค์ มุ่งเน้นผลประโยชน์ ผลลัพธ์มากกว่าวิธีการ เป็นนักการตลาด นักบริหารชั้นยอด และถ้าในขณะที่ราหูโคจรทับ ในช่วงที่ราศีใดกำลังมีปัญหาอุปสรรคต่างๆอยู่ในขณะนั้น ราหูก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ อย่างไรก็ตาม การไหว้พระราหูในปีนี้ ปกตินิยมไหว้พระราหูในทุกวันพุธกลางคืน การโคจรย้ายราศีของดาวราหู เกิดขึ้นในวันพุธที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองนาฬิกายี่สิบสี่นาที ถึงวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ดังนั้นจึงควรไหว้เพื่อรับการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในครั้งนี้ เช่นใส่บาตรพระสงฆ์แปดหรือสิบสองรูปในตอนเช้า หรือถวายสังฆทานตอนกลางวัน โดยสิ่งของที่เกี่ยวกับแสงสว่าง เช่นบริจาคค่าไฟ หลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา หรือถ้าจะไหว้พระราหูที่บ้าน สามารถทำได้ในช่วงเวลาหลังจาก สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป